สวัสดีครับพี่น้องชาวรถพ่วงรถบรรทุกครับ เดี๋ยวบังลี่ล่าการถอยเอวอ่อนของฟูโซสองสี่ศูนย์คันนี้ครับ แทงขวาไปแล้วครับแทงขวาไปแล้ว ไอ้รอดบ่รอดบ่ รอดบ่นี่ ถอยเอวอ่อนดันขึ้นมาโอ้คือแรงแต่ว่ารอดวะ โอ้สุดยอดสุดยอด ตกหลุมแล้วตกหลุมแล้ว โอ้สุดยอดสุดยอดฝีมือแน่นอนอีหลี พับแล้ว <laughs> หรือว่าสิที่เดียวเลย ถอยยากแน่ได้ครับดินมันหนุ่มเนาะถอยเอวอ่อนยากแน่ได้ ส่วนมากมันก็จะพับตัว โอ้แห้งอีหลีฟูโซ่ฮะ เอาปลดล็อกฝาท้ายก่อน จวดซ้ายโค้งครับ ช่วงนี้พักเที่ยงครับ แมคโครก็ จอด มุมไผมุมมันครับแมคโครเป็นดูซ่าน อ่าเปิดฝาท้ายเรียบร้อย ว้าสายไฮดรอลิกบนเสียบอยู่ เดี๋ยวเบิ่งเพิ่นดำลูกกันครับ ช่วงเที่ยงพอดีเที่ยงนิดๆก็พักเที่ยงเวลา แต่ว่าทีมงานรถพ่วงเนี่ยบ่ได้พักน้ำเขาหรอกครับ แล่นตลอด กินเขาวก็กินทั้งรถ <laughs> อ่าถอยถอยดำโซ่จักบาทได้เลย อ๋อดำเลยวะอ่าเลย รถเก่าแล้วครับจงออกแห้งแล้วครับปั๊ม ปั๊มไฮดรอลิก ก็ บ่ค่อยดีเนาะมันเก่าแล้ว กำลังมันบ่ค่อยมีก็ต้องเร่งเครื่องเนี่ย สุดจุดปุด อ้าวตบดากโซ่ตบดากโซ่เนี่ย อึบ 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 โอ้ สุดยอด ไปแล้วครับพี่น้อง ต่อลูกรถก่อน <laughs>